นั่งสมาธินานๆระวังจะเป็นสมาธิไก่ โดย หลวงพ่อชาสุภัทโท เตือนสติพระฝรั่งที่ชอบนั่งสมาธินานๆแต่ไม่เกิดปัญญา ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อชาอบรมพระฝรั่ง ที่ชอบนั่งสมาธินานๆ ท่านเตือนสติให้ระวัง อย่าหลงว่านั่งยิ่งนานยิ่งดี มันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ท่านเปรียบเหมือนกับไก่ ที่แม้จะนั่งนานสักเท่าใด ปัญญาก็ไม่เกิดสักที เราจะเอาแต่ระยะเวลาที่นั่งประมาณไม่ได้ ท่านบอกว่า มันไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถ มันอยู่ที่ว่าในระหว่างนั้น จิตใจเราอยู่ที่ไหน หากจิตใจไม่อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน หรือจิตใจมัวแต่ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม้จะนั่งนานเท่าใดก็ไม่เกิดประโยชน์ เราจะเอาอิริยาบถเป็นเครื่องวัดการปฏิบัติเราไม่ได้ ท่านสอนว่า คุณภาพดีกว่าปริมาณ เมื่อจะปฏิบัติก็จงปฏิบัติอย่างมีคุณภาพ ถึงแม้ว่าเมื่ออยู่บ้าน เราจะมีเวลาปฏิบัติได้ไม่นานนัก ก็ทำเวลานั้นให้มีคุณภาพ มีคุณภาพด้วยการตั้งอกตั้งใจ ไม่ใช่สักแต่ว่านั่งพอเป็นพิธีหรือไม่ตั้งใจ ปล่อยจิตให้ไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอดีตบ้าง หรือปล่อยให้จิตเพ้อฝันเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงบ้าง นานๆเข้า เราก็จะรู้สึกท้อแท้ใจ นั่งสมาธิไม่เห็นได้เรื่องเลย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สมาธิ ไม่ได้อยู่ที่คำสั่งสอน และไม่ได้อยู่ที่วิธีการ เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนดีอยู่แล้ว เพราะผู้ที่ใช้คำสั่งสอนและวิธีการของพระพุทธองค์ เป็นเครื่องมือในการฝึกอบรมจิต จนเกิดผลมีมากมายนับไม่ถ้วน หากการปฏิบัติของเรามักจะไม่ได้ผล เพราะขาดความต่อเนื่องหรือความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ ซึ่งขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรา คนบางคนขยันก็ปฏิบัติ ขี้เกียจขี้คร้านก็ไม่ปฏิบัติ จิตใจสบายก็นั่งสมาธิบ้าง จิตใจวุ่นวายกระกลุ้ม ซึมเศร้าก็ไม่นั่ง เหตุผลที่ไม่นั่ง เพราะคิดว่าถ้านั่งคงจะไม่สงบ นี่เป็นความคิดผิด เพราะถ้าเราไม่ฝึกนั่ง ย่อมไม่มีวันที่เราจะชนะจิตใจของตนเอง ไม่มีวันที่เราจะได้พ้นจากความวุ่นวาย หลวงพ่อชาสุภัทโท เผยแพร่ศาสนาทั่วอเมริกา ด้วยคติธรรมสุดล้ำลึก จนฝรั่งตาน้ำข้าวยังศรัทธา เล่าโดยพระอาจารย์ประสันโนภิกขุ ศิษย์หลวงปู่ชา พระอาจารย์ประสันโนภิกขุ วัดป่าอภัยคีรี มณรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา นามเดินฤทธิ์แฟรี่ เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2492 ประเทศแคนาดา การศึกษาปริญญาตรี สาขาประวัติศาสตร์ พระอาจารย์มีความสนใจในพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้งเป็นนักศึกษา เมื่อจบการศึกษาแล้ว ท่านได้เดินทางไปหาประสบการณ์ชีวิตในหลายประเทศ จนกระทั่งปี 2516 ท่านได้เดินทางมายังประเทศไทย และเกิดความสนใจในการทำสมาธิภาวนา จึงได้ไปฝึกปฏิบัติที่วัดเมืองมาง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดเพลงวิปัสสนา แขวงบางขุนศรี เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2517 ในพรรษาแรกนั้นเอง ท่านได้มีโอกาสฝากตัวเป็นศิษย์ของพระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง บ้านพงสว่าง ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยการแนะนำของพระอุปัชฌาย์ของท่าน โดยได้พำนักที่วัดหนองป่าพง และวัดสาขาอื่นๆ ตามโอกาสอันสมควร ปีพุทธศักราช 2525 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ บ้านบุ่งหวาย ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และได้ปฏิบัติหน้าที่นี้เป็นเวลา 15 ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2539 ในปีพุทธศักราช 2540 พระอาจารย์ประสันโนภิกขุได้สละตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ เพื่อมาก่อตั้งวัดป่าอภัยคีรี และเป็นเจ้าอาวาสร่วมกับพระอาจารย์อมโรภิกขุ วัดป่าอภัยคีรี เป็นวัดป่าปฏิบัติในสายพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองซานฟรานซิสโก มีเจ้าอาวาสร่วมกันสองรูป คือพระอาจารย์ประสันโนภิกขุ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานี และพระอาจารย์อมโรภิกขุ อดีตรองเจ้าอาวาสวัดอมราวดี เมืองแฮตฟอร์ด ประเทศอังกฤษ อภัยคีรีเป็นภาษาบาลี มีความหมายว่า ขุนเขาแห่งความปลอดภัย ซึ่งเป็นชื่อวัดโบราณในประเทศศรีลังกา ที่ต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ต่างนิกายมาปฏิบัติร่วมกัน ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ด้วยความเชื่อว่า ทุกชีวิตมีสิทธิ์ในการทำทุกข์ให้สิ้นไปได้ทั้งนั้น ปัจจุบัน วัดป่าอภัยคีรีในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก คือได้เปิดโอกาสให้สาธุชนผู้มีความประพฤติดี ประพฤติชอบ รักในสติ รักในปัญญา ได้เข้าถึงความสงบ สัปปายะ เป็นธรรมชาติตามแนววัดป่าฝ่ายเถรวาท ไม่ว่าผู้นั้นจะนับถือศาสนาใด นิกายไหน สีผิวอย่างไร ไม่เลือกเชื้อชาติ เพศ และอายุ เมื่อปีพุทธศักราช 2520 หลวงพ่อชาได้รับนิมนต์ไปประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อแสดงธรรมและอบรมกรรมฐานแก่ญาติโยมชาวไทยและชาวตะวันตก ในครั้งนั้นมีผู้ศรัทธาได้ปรารภกับหลวงพ่อ ถึงการเปิดสาขาวัดหนองป่าพงในอเมริกา หลวงพ่อชาตอบว่า รอไปเถิดสัก 20 ปี จะมีสาขาในอเมริกา ปีพุทธศักราช 2527 ท่านพระอาจารย์สุเมโธ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ที่พระราชสุเมธาจารย์ โรเบิร์ตสุเมโธ เจ้าอาวาสวัดอมราวดี แห่งเมืองฮาร์ตฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ศิษย์ชาวต่างชาติรูปแรกของหลวงพ่อชา ได้รับนิมนต์ไปแสดงธรรม และอบรมกรรมฐานแก่ชาวเมืองซานฟรานซิสโก และมีผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมาก จึงได้รวมตัวกันก่อสร้าง มูลนิธิสังฆปาละ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2531 เพื่อจัดหาสถานที่เหมาะสมแก่การสร้างวัดป่าที่ไม่ไกลจากซานฟรานซิสโก จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2538 คณาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธรูปหมื่นองค์ ฝ่ายมหายาน ได้เมตตามอบที่ดินจำนวน 120 เอเคอร์ ใกล้วัดของท่าน ให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อชาสุภัทโท ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ คณาจารย์ท่านนี้ได้เคยปฏิบัติธรรมในประเทศไทย และประทับใจในแนวการปฏิบัติฝ่ายเถรวาท มีความปรารถนาที่จะเห็นการปฏิบัติธรรม ร่วมกันของพระภิกษุมหายานกับฝ่ายเถรวาทอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อท่านได้พบกับพระอาจารย์สุเมโธ ท่านทั้งสองมีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ที่ดินดังกล่าวมีลักษณะเป็นป่าบนภูเขา มีความสงบร่มรื่นเหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรม แต่ไม่มีทางเข้าออก ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ มูลนิธิสังฆปาละ คณะศิษย์ชาวไทยและต่างประเทศ ได้รวบรวมทุนจัดซื้อที่ดินที่มีทางเข้าออก พร้อมบ้านและโรงรถ เพื่อที่จะดัดแปลงให้เป็นที่อยู่อาศัยได้ชั่วคราว ทำให้มีที่ดินร่วม 250 เอเคอร์ วัดป่าอภัยคีรีจึงเป็นสาขาแรกของวัดหนองป่าพงในสหรัฐอเมริกา และเป็นที่น่าประหลาดใจว่า นับเป็นเวลาได้ 20 ปีพอดี จากวันที่หลวงพ่อชาไปเยือนสหรัฐอเมริกา หลวงพ่อชาได้ให้หลักการไว้ว่า ให้มุ่งสร้างวัดภายในเสียก่อน คือสร้างกายวาจาใจ ที่มีวัดปฏิบัติดี ท่านเคยกล่าวด้วยว่า ให้พระสร้างคน แล้วคนจะสร้างวัด พระอาจารย์ประสันโนภิกขุและพระอาจารย์อมโรภิกขุ ดำเนินตามแนวทางของหลวงพ่อชา ในการอบรมถ่ายทอดความรู้ และสอนการปฏิบัติธรรมให้แก่บุคคลทั่วไป และผู้ปรารถนาจะใช้ชีวิตอย่างสมณเพศ ต่อมาท่านอาจารย์ประสันโนยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ เพื่อความสะดวกในการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรใหม่ โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผู้สนใจบวชเป็นพระภิกษุ จะต้องถือศีล8เป็นผ้าขาว1 ปี บัญชาเป็นสามเณรอีก1 ปี จึงจะได้รับการพิจารณาให้บวชเป็นพระภิกษุ ในปีแรกๆระหว่างการรออนุมัติจากเทศบาลมลรัฐให้สร้างวัด ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัด ผู้ที่มีศรัทธาก็ช่วยกันสร้างกุฏิหลังเล็กๆโดยซื้อเศษไม้ราคาถูกมาประกอบ และดัดแปลงรถนอนที่ได้รับบริจาคให้พออยู่ได้ หากคราวใดกุฏิไม่พอ ก็ให้กางเต็นท์เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร และอนาคาริกะ ต่อมาเมื่อได้รับอนุญาตให้สร้างเป็นวัด ทางเทศบาลของมลรัฐกำหนดให้รื้อถอนกุฏิ ที่พระและญาติโยมสร้างกันเองออก รถนอนและเต็นท์ห้ามใช้อีกด้วยเทศบาลยังคงกำหนดเคร่งครัดว่าจะให้พักที่วัดได้ไม่เกินครั้งละกี่คน ทางนี้เพราะบางส่วนของวัดอยู่ในเขตที่มีแผ่นดินไหว จึงต้องเคร่งครัดเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้กุฏิจึงไม่เพียงพอกับจำนวนพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ และไม่สามารถบวชพระภิกษุสามเณรใหม่ หรือรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้ จึงมีการสร้างเสนาสนะต่างๆให้กับวัดป่าอภัยคีรีเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันพระอาจารย์ประสันโนภิกขุ ท่านยังคงเดินทางมาประเทศไทยเพื่อปฏิบัติศาสนกิจ และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ตามโอกาสอันควร การรับมือกับความทุกข์ ด้วยการฝึกจิตนั่งสมาธิ ด้วยสภาพแวดล้อมในปัจจุบันที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือหนีจากเรื่องตึงเครียดที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน สภาพแวดล้อมรอบตัว ปัญหารถติดที่คนกรุงต้องพบเจอทุกเช้าเย็น หนี้สินนอกระบบ ข้าวของแพง และอีกร้อยแปดพันอย่าง ที่นับว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลให้เกิดความเครียด หรือเรื่องแย่ๆแง่ลบ ที่ติดอยู่ภายในจิตใจ ทางออกหรือวิธีบำบัดคงยากเต็มที่ แต่ถ้าคุณลองนึกดีๆ นึกอีกทีก็จะค้นพบวิธีการช่วยบรรเทาสภาวะเหล่านั้น ด้วยตัวของคุณเองดังคำสุภาษิตไทยที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน วิธีที่ว่านี้ไม่ได้ยากหรือต้องใช้เงินลงทุนใดๆ เพียงแค่เริ่มจากจิตใจของคุณเอง นั่นคือการฝึกจิตสร้างสมาธิ ที่จะนำไปสู่ความสงบ เมื่อเกิดความสงบในจิตใจ แน่นอนว่าสิ่งดีๆในชีวิตก็จะตามมา แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงขั้นตอนวิธีการฝึกสมาธินั้น มาทำความเข้าใจกันว่า คำว่าสมาธิคืออะไร สมาธิ ถ้าอาจจะอธิบายง่ายๆ ก็คือความสงบ สบาย มีสติ และความรู้สึกเป็นสุข มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ หรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้ว มีความสุขกับตรงนั้น แต่ถ้าหากใครยังไม่รู้สึกแบบนี้ ตกอยู่ในสภาวะจิตที่หวาวุ่น เคร่งเครียด กังวล ควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ได้ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ มาเริ่มฝึกสมาธิเพื่อทำให้จิตใจเราสงบกันดีกว่า เริ่มต้นง่ายๆ จากสิ่งใกล้ตัว คือการนั่งสมาธิ หลักการเริ่มต้นในการนั่งสมาธิง่ายๆ โดยระยะแรกฝึกนั่งเพียง 10-15 นาทีก็เพียงพอ ปล่อยวางความนึกคิดเรื่องราวต่างๆให้หมดไปจากใจ ทำสติจับความรู้สึกอยู่ที่ร่างกาย ให้รู้สึกว่าตอนนี้ ตัวเราว่าขณะนี้นั่งอยู่อย่างไร นึกรู้ นึกเห็นตัวเราอยู่ตลอดเวลา เช่นถ้าเรานั่งขาขวาทับขาซ้าย ก็รู้ว่าเรานั่งขาขวาทับขาซ้าย เรานั่งหลับตา ก็รู้ว่าเรานั่งหลับตา น้อมนึกเห็นใบหน้าของเราว่ามีลักษณะอย่างไร นึกเห็นตั้งแต่ศีรษะ ตลอดลงมาปลายเท้า นึกเห็นรอบตัวเอง และมาพิจารณาอยู่ที่ใบหน้า นึกถึงภาพให้เห็นคิ้ว เห็นตา เห็นหูทั้งสองข้าง นึกเห็นปาก เห็นคาง เห็นปลายจมูก เห็นรู้ ลมหายใจเข้าออก กำหนดความรู้สึกที่สองช่องจมูก หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ จนรู้อยู่แต่พุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก และร่างกายก็จะเข้าสู่คำว่า กายสงบใจสงบ ในช่วงนี้หากคำภาวนาพุทโธได้ละไปแล้ว ก็ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียว คำว่าพุทโธจะหยุดรำลึกไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยหวนคำรำลึก หรือทวนความรู้สึกใดๆขึ้นอีก เมื่อกระแสกลมกลืนกันดีแล้ว จิตจะนิ่งเป็นอิสระ เป็นสุข จะเกิดปัญญา รู้เองเห็นเอง สัมผัสได้ด้วยจิตเอง แต่ด้วยความอดทนของคนเราอาจจะมีระยะเวลาในขั้นแรก เพียง 10 นาทีก็เพียงพอ อย่าฝืนตัวเองมากไป เพราะอาจจะกลายเป็นนอกจากจะไม่ได้สมาธิแล้ว ยังจะทำให้รู้สึกน่าเบื่อ หรือไม่อยากกลับมานั่งสมาธิอีกเลยก็เป็นได้ วิธีการออกจากสมาธิ ก่อนจะเลิกนั่งสมาธิ ให้มาพิจารณากายใจของเรา ตั้งแต่เบื้องบนคือปลายผม สุดเบื้องล่างคือปลายเท้า จากเบื้องล่างคือปลายเท้า ทำให้เบื้องบนคือปลายผม พิจารณารู้รอบตัวเอง ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ด้วยการออกจากสมาธิ ให้จิตของเราพิจารณารูปเอง ทั้งภายนอกภายใน รู้ทั่วพร้อม แล้วค่อยๆเคลื่อนมือขวามาวางที่หัวเข่าด้านขวา เคลื่อนมือซ้ายมาวางที่หัวเข่าด้านซ้าย แล้วค่อยยกมือขวาขึ้นมาระหว่างอก จากนั้นยกมือซ้ายขึ้นมาพนมมือแบบดอกบัวตูม